ถ้าจะมานั่งเงียบๆก็กลับไปเสีย เป็นอะไรไปเจ้ามนุษย์ พักหลังเจ้าดูแปลกไปนะ เข้าไว้ต่อต้านแล้วงั้นหรือ
เปล่าครับ ไม่มีอะไร
บาดแผลนั่น เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
เปล่าครับ นี่มันไม่เกี่ยวอะไรด้วย
คิดจะกลบเกลื่อนข้าก็เปล่าประโยชน์นะ เวทมนต์อ่านใจ เอาล่ะ สมองเอ๋ยจงตอบคำถามข้ามาซะ
เฮ้ เจอตัวเจ้าดาราวอนมันแล้วล่ะ นายคิดจะไปหาแม่มดนั่นอีกแล้วงั้นหรือไง
เฮ้เฮ้ไม่รู้จักเข็ดเลยจริงๆนะ
เข้าใจล่ะ เป็นอย่างนั้นนี่เองงั้นเหรอ ก็สมควรแล้วล่ะนะ พวกมนุษย์มันก็เป็นซะงี้ไง
รอเดี๋ยวก่อนสิ ดาราวอน พยายามเข้าล่ะ นายต้องจีบติดแน่
งั้นก็รบกวนคุณแม่มดคนนั้นไว้ด้วยนี่นะ
แค่อายุห่างกันแล้วไงเล่า ฮิวฮิวร้อนแรงกันจริงนะ
หนูให้ดอกไม้นะ
หืม
โถช่างผมเถอะน่าโอ้ย
หืม
ไม่เป็นอะไรนะ เฮ้ยใครก็ได้ไปเอาผ้าพันแผลมาที
น่ะนั่นมัน เฮ้ย
คุณเมลิจีนครับ ที่ผมเงียบมาตลอดก็เพราะว่าอยากจะมีเรื่องจะบอกคุณครับ ผมชอบคุณมาตลอดครับ ได้โปรดคบกับผมด้วยเถอะครับ
เกย อย่ามาตลกกันนะ ใครจะไปคบกับมนุษย์กันยาจงงั่ง
ครับ ผมรู้อยู่แล้วล่ะครับ ว่าคุณจะต้องพูดแบบนั้น แต่ว่า ผมไม่ตัดใจหรอกครับ
เฮ้ย
แล้วผมจะมาใหม่นะครับ
เฮ้ย